phòng mà bưng bò nấm hòn hòn à sơm chúc mừng đồ ở à mười chúc mừng đồ khó đi mình bốn mét nổ mình hòn từ mình bốn mét ô hòn thế mình mình มันบูเม็ดคือ,อยู่อันทางไปเชียงใหม่ก็ไข่มาต้มทำงปด้เอาไข่มาเนาะเออมันเป็นห้วยเนาะเป็นห้วยลงมา okay. วังเปรตลงเนื้อแกนบูมเป็นบอลฟุตแล้วก็บูฮอตเนาะอุ่นอุ่นเนาะเสริมอาบไม่เสริมอาบละเข้าเลยเนี่ยเออมีกินนิดนึงมีกินเมนนิดนึง

บ่อน้ำฮอนบ่อน้ำฮอ,บอนฮอบ่ญแมนบ่อน้ำอุ่นพูดอะไรจะเข้าเรามาอาบด้วยอกองกันมั่วมันไอ้มันเทาน่าดี๋ยวกินมันบนุปผาแห้ง <c oughs> ใช่เอ่อไม่ออกก็เป็นผลกันโดตมาที่